วอเธอร์ได้ยินฉันหรือเปล่าเออได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
คอนเย่ คอนเย่ได้ยินไหม เออกำลังจะ <laughs> ลองตีตั๋วมาใหม่ <laughs> วิ่งตามขอโทษขอโทษ
เออ มันเป็นเกิดเหตุการณ์อะไร
เออ ไม่รู้ว่าเหมือนแบบ ทุกคนหูดับ
อ๋อเหรอ
อันด้วยอะ
มันเรื่องนี้มาทำอะไรที่ร้านนะ
เออ มาดูว่าเสื้อผ้ามีบ้าง
<laughs> จะว่าเสียงนายมันแบบเอเลี่ยนอ่ะมันแบบติดขัดอ่ะฉันเหมือนกันไหม
เออ เอาจริงเหรอ เออเออเออเดี๋ยวไอ้นี่
ฮะ มัน ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะหรือว่ามันเข้าใกล้เมืองหรือเปล่าเดี๋ยวเราวิ่งออกไปข้างนอกเมืองสินะวอเตอร์
จริงเหรอ มัน เกี่ยวมันเกี่ยวเข้าใกล้เมืองคนเยอะๆแล้วมันจะทำให้ลำโพงขาด
ไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนตอนแรกฉันได้ยินเสียงนายชัดนะเดี๋ยวนี้มันแบบเสียงนายมันเหมือนเอเลี่ยนนะฟังภาษานาย
อ๋อเออทีนี้ว่าคนอิสราเอลีอ่ะ ก็พูดเป็นเล่นกันนะ เป็นสัตว์แบบคือไม่รู้เป็นไรคืออันนี้มา
ฉันต้อง
เอสมันมันติดติดกับ
เออ ฉันฟังนายไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่ว่าเราเดินไปคุยไปดีกว่านายจะไปไหนเนี่ย
เราจะไปวาเลนไทน์อยากรู้ว่า
เอาไปไปเดินไปเดินไปถ้าว่างนะก็
ที่เราจะเดินไป เนี่ย
เออน่ะที่
โอ้ อ่าดูก็
นายว่างไหมล่ะ
ว่างเอาเดิน
เออ ถ้าว่างเราก็เดินไปฉันอยากจะ
เอาเดินเอา
แต่ฉันฟังนายไม่รู้เรื่อง เหมือน
จริงเอา
เออมันแบบ
จะทำ
<laughs> คือนายฟังฉันรู้เรื่องใช่ไหม
ใช่ใช่
เออแต่ฉันฟังนายไม่รู้เรื่องนะแล้วนายไปนู่นแล้วไปหาใคร
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
เออฟังไม่รู้เรื่องแล้วขยันถามด้วยอีก <laughs>
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
โถ
ได้ยินแล้ว ใช้คุยวิธีนี้ก่อนก็ได้
โอเคโอเคไปเราไปทางนี้ว่ะเดินทางไกล
เดี๋ยว
ว่าไง
แล้วเสียงมันชัดไหม
ชัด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 เหมือนเดิมอ่ะ
โอเคโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวแล้วเราจะเดินไปไหนกันเนี่ย
ว่าไปวาเลนไทน์
เดี๋ยวเฮ้ยเอาจริงเหรอ
เออ
เอาไปก็ไปเอา
ว่างหรือเปล่าล่ะนายว่างหรือเปล่าล่ะ
ไป โอ้ยไม่กลัวไปเหอะว่างว่าง
เออ ว่างก็ไปเดินเรื่อยๆไปเปื่อยไปฉันก็ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย
เดิน เดี๋ยว เอาในพานกับชาวเกษตรกร
ของฟรีทั้งนั้น จัดไปกระต่ายเอออะไรแม่นเอาเรื่องแล้วก็เราก็แบกไปไงนะ
ใช่แบบ ค่าเข้าเมืองค่าเข้าเมือง
เฮ้ยมันก็ มันก็ ชิวๆดีนะฉันชอบเดินไปเรื่อย
<laughs> เดินไปล่าสัตว์ไปใช่ไหม
ๆมัน
เออ มันจะมีใครในเมืองทำอย่างเราบ้างไหมล่ะ
คงไม่มีหรอกถ้าฉันไม่ชวนตายนะ
นั่นน่ะสิงานการเขาไม่ทำมันเนอะ
ฉันว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยขี่มาตอนสักลำธารดีกว่าฉันรู้สึกเมื่อยแล้ว
แหมก็ <laughs> ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ไม่ไหวบอกมาแต่เมื่อวานมาตกปลานะมี50หมด50อ่ะเหยื่อ
ได้เยอะไหมขายทีนึงได้เท่าไหร่50
โอ้ก็เป็นพันอ่ะจะมาตกด้วยกันไหมล่ะเฮ้ยหลบหลบรถ
ไหน ไหนไหนไหน
หลบรถหลบรถ
<laughs> ชาวบ้านเอามันโวยวายเรานะ
หลบรถหลบรถ ขอโทษครับขอโทษครับ
หรือเราจะเดินไป
เอาเรียกมาเรียกมาได้เรียกมาไม่เอาไม่เอา ไปกับ ไปแกดีกว่า
เอาเรียกมาสิเรียกมาสิ เอาม้านายอ่ะไอ้เทเลเบดเทเลเบิดเลยน่ะ เอาไอ้ม้าตัวนั้นน่ะ เดี๋ยวได้ฉันเอาไอ้นี้ ฝากไว้หน่อย เอาแล้วไม่ไปอ่ะ ไป
2 weeks later.
ตั้งนานนะ ไหนดูสิ โอ้โห
ลง
ไอเราไม่หยุดม้าอย่างนี้ได้ไหมแบบไม่ให้มันสไลด์ได้ไหมถ้าเรามาเร็วๆแล้วอะเราต้องทำยังไงพอจะ
หยุดได้หยุ
ทำยังไง แบบให้มันแบบไม่ต้องเหมือนตอนฝึกอะ
ดแบบ อ๋อหยุดยังไงอ่ะ
หยุดแบบธรรมดาน่ะแบบไม่ให้มันเสียแรงอะในลองดิทำยังไงในลองวิ่งมาเร็วๆแล้วก็มาหยุดอะ
หยุดได้หยุดได้ หยุดได้หยุดได้ เนี่ยก็
แบบไม่ต้องสไลด์อะนะ ทำยังไงอะแบบไม่
เป็นยังไงเรา ไป ไปเอาเบ็ดกับแกมาเร็ว อายชิบเป๋งเลย
A few minutes later.
ตรงนี้ฉันก็มาตกปลาตรงนี้นะ
ตรงไหน
บอกให้ก็ได้ ปกติ ไหนแต่ไรเนี่ย ฉันมาตกตรงนี้ มีกี่คนที่รู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้นี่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 ฉันมาชอบมาก็มากางเต็นท์นอนอยู่ตรงนี้
ต่อไป ฉันว่าต่อไปก็คงจะมีคนรู้เรื่องนายแล้วแหละเพราะว่า
เดี๋ยวไปขึ้นเรือก่อนขึ้นเรือก่อน
เออ เรือฉันมันเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ใจ กลับก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนี โอ้โห โอ้โหเกือบโดนลูกหลงกันนะ ก็ทำอะไร
ทำอะไรกันน่ะตำรวจวันเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยไปทำข่าวกันไหม
อ่ะก็แล้วแต่นายไปที่นายต้องใส่เสื้อนักข่าวอะ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนสีส้มเลยเดี๋ยวฉันเปลี่ยนด้วย อ่ะนี่ฉันสีน้ำตาลไปเรานักข่าวผู้ช่วยนักข่าวยกมือยกมือยกมือ
นักข่าวครับนักข่าวนักข่าวนักข่าวครับนักข่าวนักข่าวครับ
มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
นักข่าวอะ
นักข่าวครับ นักข่าวครับ
อ๋อโอเคครับ
ตามครับ เออซ้อมรบเหรอครับ
เอาครับขนของเถื่อนครับ
อ๋อโอเคได้ทำข่าวพอดีเลย
ใช่ครับ
ผมทำข่าวได้ไหมครับ
ได้ครับแต่มามันคนร้ายมาคนเดียวนะ
โอ้โห
ผมว่าน่าจะเป็นการซื้อเรื่องนะครับ
อาจจะไป
สวัสดีครับนักข่าวครับครับผม เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่าครับขออนุญาตสอบ
ของเถื่อนครับ
อ๋อครับผมจับคนร้ายได้ยังครับ
ยังไม่เห็นเลยครับ
อ้าวเห็นยิงกันเมื่อกี้
เชิญเลยครับเชิญเลย
ครับนี่ครับคุยกับหัวหน้าผมเลยครับถ้าจะทำข่าวครับนี่ครับคุณเลงโก้ครับ
ใช่ครับผม
เอาแดงโก้ดีเอง
เออ ขนของเถื่อนนะครับ
ใช่ครับผมแต่คนขนมีคนเดียวนะครับ
อยู่จากแก๊งไหนหรือเปล่าครับเนี่ย
กลุ่มคนคนเดียว
คนคนเดียว
นี่เปล่าล่อเหยื่อพวกนายหรือเปล่าเลงโก้
อาจจะล่อมาขนของเถื่อนเรียกเจ้าหน้าที่มา10 คนแล้วก็ไป
ที่ใจปล้นธนาคาร
เอาก็ปล้นไปก่อนแล้วไม่ใช่เหรอมันปล้นไปก่อนแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไม่
พร้อมกันค่ะ
เอาพร้อมกันใช่ไหม
พร้อมกัน
พร้อมกัน
ต้องดูกันว่ากลุ่มไหนปล้นธนาคารถ้าเป็นกลุ่มเดียวกันแสดงว่าก็ขอสันนิษฐานว่าน่าจะใช่
แต่เจ้าหน้าที่ลงมาก่อนสรุปว่าล่วงหมดค่ะ เจ้าหน้าที่ล่วงหมด
เจ้าหน้าที่ล่วงหมด
ก็มาขนของเถื่อน10 คนนะคะเจ้าหน้าที่ระงับธนาคารมีนิดเดียว
อ๋อ
ไม่ได้เยอะ
ไปครับ
ครับครับอุ้ยโอ้โห
ไปเติม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมโอ้เดี๋ยวนี้ท่านเย่มา เป็นนักข่าวแล้วครับ
ไม่ใช่ จะมาตกปลาน่ะมาเจอพวกนายพอดีนะ เห็นวิ่งมาเลยวิ่ง
นึกว่าโจร วิ่งหนี
จะก็วิ่งหนี
โจรวิ่งหนี
เห็นวิ่งมาจากทางเห็นวิ่งมาจากทางนู้นเนี่ยใช่ไหม
ไม่ตกตามสระดีกว่าเหรอครับ
ไม่ชอบ
ใช้เบ็ด
ไม่เอา
ใหญ่เลย
ใช้เบ็ด
นี่ไงนี่ไงตกแถวเนี้ยเบ็ดใหญ่เลยเนี่ย
อ๋อนึกว่าแต่ ตกเอาพวกโครงเหล็กอะไรแบบ
โอ้
โอ้ไม่ครับไม่ครับผมตกปลาเท้า
ไม่ได้ ใช้ฝีมือ
<laughs> ครับผมนั้นขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคเดินทางปลอดภัยโชคดีดังโก้ ไหนจะได้เป็นนายพลกับเขา พันตีอมตะหรือเปล่าดังโก้พัน
ตีอมตะเลยไม่ต้องไปไกลเลยเนี่ย
อ้าว
นี่เห็นไหมเนี่ยปลามาแล้วเนี่ย
ตรงไหนทำไมไม่เห็นด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาอ๋อด้านนี้ใช่ไหมตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่นั่นแหละเห็นยัง ถอดเสื้อทำไมวะเนี่ยโอ้
กลัวเปียก
แป๊บตกทำไมตกกระป๋องอะ
ในโม้ใช่หรือเปล่าเนี่ยยังไม่เห็นได้สัก <laughs> วอเตอร์
โม้ที่ไหนเล่า
<laughs> ก็เนี่ยไม่เห็นได้สักตัว ในฝันมาหรือเปล่า
ฉันตกบนฝั่งเว้ยยังไม่ได้ตกในเรือเอางี้ไป ตกที่ฝั่งกันไหมล่ะ
พายเรือไปพายเรือไปใช่ไหม เหมือนขี่ม้าเลยนั่งเหมือนขี่ม้าเลย
เอานั่งนั่งมานั่งนั่ง
เออนั่งได้โถเอ้ย
พายให้ เออพายให้ นายอย่ายืนอยู่ข้างหลัง
ทำไมเดี๋ยวเบ็ดมันจะเกี่ยวหน้า
เดี๋ยว <laughs>
<laughs> หรืออะไรจะดึงมาแล้ว แขนมันจะโดนหน้าฉัน
นุ้ยนั่นเห็นปุดปุดนั่นไหม
เห็นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
เรียกฝั่งไปเรียกฝั่งไป
มันตื้นเดี๋ยวมันจะติดมันตื้น มันตื้นเดี๋ยวมันติด
เลี้ยวไปทางขวาเลี้ยวไปทางขวาเลี้ยวไปทางขวาเข้าฝั่งทางขวา
อ่ะ อ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ อันหัวไปทางนั้นโอเคโอเค
พอยัง
โอเค ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง เออนั่นแหละนั่นแหละแหละ อีกนิดนึงไปนิดนึง อีกนิดนึง จอดเลยจอดเลยถึงฝั่งเลยถึงฝั่งเลย เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละพอพอพอเก็บเลยเก็บเลยเก็บเรือเลย
เฮ้ยมีปลาไหลด้วยเหรอไอ้แดงๆอ่ะนะเห็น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 
เห็นไหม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  นั่นงูนั่นงู
เอาเหรอ
แล้วก็มีปุดปุดขึ้นมาเนี่ย
เออนี่ใกล้ๆเนี่ยสองตัวเอ้ยนู่นนู่นปลาตัวใหญ่ป่ะนู่นนู่น
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไอ้งูแดงๆนี่เราตกได้ไหมเนี่ย
เด้อ งูแดงตกได้แต่ว่ามันจะเขาเรียกมันกินเหยื่อเราแต่เราจะไม่ได้ตัวมันนะ
อ๋อ
เออมันคืองูมันคืองูงูน้ำถ้า
เอ้ยมาแล้ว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 
ได้ไหมได้ไหมกด spacebar spacebar
แช่เลยไหมแช่
ให้ได้งูได้งูได้งู
แช่แช่เหรอ
เออคือถ้ามันดื้อถ้ามันดื้อก็ให้กดย้ำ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 ไว้ นั่นแหละ
โอเค
เออได้ไหมได้ไหมได้แล้วได้แล้วไปแล้วไปแล้ว ถ้ามันดึงเบ็ดหนีก็ กดย้ำย้ำย้ำไว้ ได้งูป่ะ
เฮ้ยได้งู
ได้งูด้วย
<laughs> เอา แล้วงูมันเลื้อยลงไปข้างล่าง ไหนอะฉัน
ได้งูป่ะ
ทำไมฉันไม่เห็นได้อะไรเลย <laughs> งูมันลุก
แล้วก็ กดอะไรเขาจะ กดนิ้วชี้กดนิ้วชี้นะอย่ากดนิ้วกลาง
เอามันมีให้ฉันดื่มน้ำแล้วก็ล้างหน้านะมันไม่เห็นมีอะไรเลย
เหรอ
โอเคโอเคเก็บแล้ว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 โอเคได้แล้ว
อันนั้นเก็บก่อน ได้อะไรได้อะไร
ทำไมมันไม่เห็นได้อะไรเลยอะ
มันไม่เห็นได้อะไรใช่ไหม เออเนี่ยถ้าเป็นงูมันจะไม่ เป็นงูมันไม่น่าจะได้เพราะเคยตกงูได้เหมือนกันเบ็ดอ่อนอะไรก็ไม่รู้
เออแล้วมันแบบไม่ได้ใช้ฝีมือเลยเอากินหรือยังอ่ะโอ้ทำไมเสียงเบ็ดนายมันเช่เกตเกตเลยแล้วเริ่มมาแล้ว
นี่ กระตุกเลยกระตุกกระตุกนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้ย
เออ
ฉันฝีมือดีกว่านายเนี่ยนายไม่ได้
เออดีแล้วดีแล้วไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
นะ
เก่งเก่งใช้ได้
เออขอโม้เขาหน่อย
โมอะไรเราฉันสอนเนี่ย ฉันสอนเองกับมือ ได้ยังได้ยัง
มาแล้ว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 
เออ
มันเอ้ยมันเอ้ย เอ้ย
ได้อะไรได้อะไร
อะไรอ่ะ fish rock bass
อ๋อปลาหิน
SM
เรียกกันว่าปลาหิน
อ๋อปลาหิน
เออปลาหินล็อกแบสใช่ไหม
เออ
เออ
BASS อ่ะ
เก็บ ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วเอาได้เอาได้
ไงเป็นไงเป็นไง
เออ
เออ
เรามันนักล่าปลาชัดๆ
เอาเรื่องเป็นไงล่ะฉันบอกแล้ว50ตัว
เออฉันเชื่อนายนะ
ตกตรงนี้นะปลามันได้หลากหลายนะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย โดนยัง
แค่บอกเทคนิคนายเนี่ยเวลาปลามันดิ้นต้องย้ำๆเอาอะ
ใช่นี่นายโยนเบ็ดยังเนี่ย
โยนอะไร โยนอะไรเหรอฉันกำลัง ยื้อกับปลาอยู่เลย
เอาเหรอ
ไม่เห็นเหรอ
ได้แล้วใช่ไหม
เออ อะไรอะ blue fish blue
ฟิตบูกิวปลาบูกิว
เออ fish bluegill โอ้โหมีความรู้นะวอเตอร์เรื่องปลาเรื่องอะไรเนี่ย
ปลาบู อ่า เดี๋ยวจะหาว่าฉันโม้ฉันตกมาเยอะ
เออมันขึ้นมาบนบกแล้วมันตายแล้วน่ะสองตัว
นั่น ตายมันเก็บมันก็
ไปไหนตอนไหนจะไปพักผ่อนแล้วเหรอ
ใช่ใช่
โอเคไปฉันก็
ปลาเป็นแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าตกปลากัน
โอเค
เออ
ฉันกลัวแบบ เสียงมันจะแบบทั่วเมืองอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคนั้นโชคดี
โอเคแล้วเจอกันใหม่
โชคดีคนเย่เออแล้วเจอกันใหม่ที่ไหนสนุกสนุกมากวันนี้
โอเค
2 hours later.
ที่สามฉันหาอยู่
ลิน มาลินไปเที่ยวไหม มาลินลี่ไปเที่ยวไหม
ใครวะคนแรก
มาลินไปเที่ยวไหมลินไปเที่ยวไหมเจกไปเที่ยวไหม
ไอ้กวกลูคัสไง ก็ลูคัสมาตินุสไง ไม่ใช่
ได้นั่งได้อีกคนเลย เอา เอา เดินไปอีกฝั่งเลย เออไป
สวัสดีคุณหมอ
โอ้สวัสดีครับ
พกปืนมาฉันน่ะกลัว
ขายดีหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ อะไร
ขายออกดีหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อได้พอได้อยู่อ่ะขายเรื่อยๆ
อ๋อ
แล้วชักปืนมาทำไมนะคุณหมอฉันกลัวตกใจหมด
อ๋อฉันเดินถือมันเท่ดีนะ
อ๋อ อันนี้มารอใครเนี่ย
อ๋อฉันประจำอยู่ที่นี่นะท่าน
อ๋อเหรอคุณหมอชื่ออะไรนะไม่เคยเห็นเลยไม่เคยได้ยิน
อ่าไลออนนะท่าน
ไลออนเอามาเป็นคุณหมอนานหรือยังคุณหมอไลออน
โอ้นานแล้วนะ
อ๋อเหรอทำไมฉันไม่เคยได้ยินชื่อคุณหมอเลย
สงสัยท่านยังไม่เคยโดนฉันรักษานะ
ใช่พอดีฉันไม่ค่อยได้ไป สู้รบตบมือกับคนอื่นเขา
สลบยากใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ฉันส่วนมากฉันไปปลูกฝ้ายปลูกอะไรซะมากอยู่คนเดียวอยู่กับเพื่อนฉันนะอยู่แบบ
ท่านอยู่กลุ่มไหนหรือ อ๋อ
ปลูกฝ้ายปลูกอะไรจ่ายค่าเช่าบ้านแค่นั้นไม่ได้ไปสู้รบตบมือแย่งชิงเมืองอะไรกับเขาหรอกคุณหมอไลออน
เมื่อวานข้าคุ้นๆเห็นท่านอยู่นะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ในสอนอน่ะ
ไม่ใช่ฉันน่ะ ไม่ใช่
<laughs> ใช่หรือเปล่าอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฉันน่ะ ฉันปลูกฝ้ายซะส่วนมากอะนะ
อ๋อ
เออ ในสอนอนั่นคงจะไม่ใช่ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะอาจจะใช่แต่เดี๋ยวนี้ฉัน กลับเนื้อกลับตัวแล้วคุณหมอ ไลออน
อ๋อตามสบายเลยนะท่าน
โอเคขอตัวไปก่อนไปเร่ขายก่อน
ทำไมหมาท่านมันตัวเล็กนะ
มันคือร่อนะ ร่อ 20 เหรียญนะ
อ๋อ
เป็นฉันเป็นชาวเกษตรกรนะปลูก
โชคดีครับ
เลื่อนลอย โอเคโชคดีคุณหมอ เฮ้ย
Ain't much game. Guess it wasn't your day today, huh?
อ้าวไม่ซื้อเหรอ